ล่าสุดพี่น้อง คือสิบ่ได้เมือง่ายเนาะ แม่มาว่าไข้ขึ้นกะทันหัน ตอนแม่ทันมาน่ะกำลังเริ่มไข้พี่น้อง ใส่น้ำเกลือใกล้สิเบิดแล้ว แม่จะไปมอนน้ำเกลือลงเนาะ สบายดีอีกรอบเลยพี่น้อง ผ้าห่มสามผืนเอามาใส่ ต้มน้ำร้อนให้กอดอีก หมอมาซักยาอีกเข็มหนึ่งพี่น้อง ตะกี้นี่เนาะ ผู้ใดรถหมอก็ได้ ซาเล้ง เป็นไดหำ ไข้แน่บ่ กวดน้ำร้อนพี่น้อง เอาใส่ตีนเพิ่น
ปีหน้าเขาว่าสิมาซื้อรถไถแน่ รถไถบ่คือเก่าเลยเด้อ
คือเย็นแท้ตีนน่ะ
แสนแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ อยากได้ก็ 90,000 บาทกูเว้ย
บ่หำ ไข้แน่แล้วบ่ความหนาวน่ะ
ตะกี้แม่นมา 60-70,000
สั่นบึนบึน ไข้ก็ได้ จนเป็นสั่นบึนบึน ไข้เพิ่นไข้บ่คือหมู่
มีรถไถปีนี้
ยังบ่มีรถไถ
เอาแล้วซุมข่อยก็บ่มี
มือก็เย็น ตีนก็เย็น
มันมีอยู่ มันน่ะไถยาก ไปแปลงรถไปหยังอีก
แต่ว่าไม่ก็แสนตายดองไว้รถหั่น
ไข้บ่ความหนาวนะฮะ
เนาะ
แล้วบอกจะสั่นบึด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 
อันนี้เท่านั้นหมื่น อันนี้เท่านั้นหมื่น อันนี้แสนปลาย
เป็นลีลอนี่
เอ้ย ยังว่าถามมันสิดอก จะบ่ขึ้นผู้ปีแท้ว่ะ
ไข้แต่ว่าฮากกะลง
ได้ เขาว่าบ่ดูระบบเก่าได้อยู่
หนาวบ่
โอ้ย มันก็
มันกอดอันนั้นแล้วมันไข้เลยเด้ มันกอดกระตุกน้ำค่ะ
ตัวเย็นบ่หรือตัวฮ้อน
ตัวฮ้อน
ตัวฮ้อนนะ มันไข้นำ
โอเค
แต่มันก็ไข้แล้วมัน
จะเป็นพิษท้องไข้เลยแล้ว
ตีนน่ะยังเย็นแฮงนะตีน
ตีนเด้
ให้แน่บ่
แต่มันซ้อนมันก็อุ่นเนาะ คันตีนอุ่นแล้วก็ถือว่าไข้ช่วงแหละ แต่ตีนเย็นเนี่ยยัง
ตุกน่ะมันก็ฮ้อนนะ ตุกก็ได้
แพทย์เพิ่นมาซักยาให้ ว่าแต่เช้าบ่ไข้ว่าซั่น
และ
บ่ได้มาเบิ่งไข้
ซักตื่มอีกแล้วหมอ
เออ เบิ่งนั่นแหละ บ่ได้ให้ปะดอก
แม่ถามน่ะ เฮ้ย เฮาบ่ได้ไข้
เฮาถามก็บ่ได้ไข้
บ่จักของตัวเองไข้
ผู้เมียเพิ่นแล้วรู้จัก มันต่างกับตุ๊กตา
สั่นอยู่นั่น
เฮาจัก
หนาวสิ
มันฮ้อนหรือมันหนาวเนาะดอง
หนาวบ่คือสั่น มันไข้แต่หึ
เจ้าผู้เมียเพิ่นได้สังเกต รู้จักกระตุ้นกระตู
บ่จักว่าเจ้าของไข้
เฮาผู้เป็นเทื่อบ่จักได้มันหนาวบ่ จักหนาวได้ ยังเทื่อเฮาว่าเฮาบายกระโตเฮาเองสิจัก แต่หมู่บ่บายให้ แต่มันฮ้อนลื่นเก่าถือว่ามันไข้
น้องกฐินน่ะ
แบบหนึ่งหันเย็น
ให้แน่แล้วว่าห้าม เมื่อไรบัดนี้ฮะ
ขอบใจหลาย
เพื่อผ่าออก ใจได้ปะ
ขอบใจนำ
ถ้ามันหนาวสั่นน่ะ มันแม่นแล้วแหละ บ่ฮู้ว่าตัวเอง
บัดเขาโทรไปก็ บ่ครับ มันนั่นบ่ไข้มันก็โทรเด้ คันมันไข้เลยอยู่ดอก
ไกลอยู่บ่หมอนี่นะ
ใกล้
เออ
ภาคทางพันเด้ดอก ภาคทางยางไป ภาคของการแท้ เพราะคอยเห็น แพทย์แม่นผู้อื่นนะ ลูกหลานแต่เฮานี่ แม่นสิผู้อื่น พี่น้องกับลูกเขยเฮาอันผู้อยู่กรุงเทพฯ นี่แหละ เขาหั่น แก้มดองกัน เขานะ
หมอในเช้าเลยเด้น่ะ ไปกินนมล่ะ หมอฟาดยา 2 เม็ด เอายานำแพทย์ไว้แม่ เจ้านะ
จักบ่หาม
หมอสิกินยา หมอกินยา 2 เม็ด หมอย่างละสละ
ยาดีไข้
ใจละลาย
ใจแฟะเด้อ นะสิโทรหาดอก โทรบ่ได้ปะนำ
เออ
แล้วอยู่เฮือนแต่ว่าเรื่องขายเสื้อ
ใช่อยู่หมอ
กำลังไข้มันพอแล้ว หมดพิษมันพอแล้ว
เป็นอะไรต้นมึงก็ลุกแล้วบ่
เกลือแร่นะ เกลือแร่นะ
มึงลุกแล้วบ่ กินยาเม็ดหนึ่ง
มันบ่ทันได้ขึ้นชั้นกลาง
เออ แม่บ่เอา
มันเริ่มชุกแล้ว
ใส่ยาดีไข้
ไข้ 38.2 มันเบิดแล้วก็แช่อีก มันเบิดแล้วก็ไปเอาน้ำลายมากินอีกก็ได้ อย่าเถียงกูเด้อบัดเนาะ ม่อนลงอ่ะ
โทรศัพท์ข่อยเครื่องนั้นน่ะ
หมอน่ะไปโรงเรียนแล้วเนาะ หมอแบกกันกระสอบน่ะ
ไปโรงเรียนบ่
ไปเซ็งอยู่เมืองไซภูทอง
โอ้ หมอเก่งเด้อ
เขาไปเซ็งนักเรียนเก่งได้บ่กินค่ะ
ป.1
มันเรียนเก่ง
มันอยู่ ป.1 ติ
เขาเลือกเอานักเรียนเก่ง
หนังสือละเอียดเบิดมันเขียนหา คือคน ป.5 หนังสือมันน่ะ
สมมันฉลาดอยู่เด้ เฮาไปนี่มันมานั่งเฮียงแล้วมันก็มาเว้าแหวะแหวะแหวะ เออ
บางนั่นแหละไป
ฉลาด สมเฮียนเก่งนั่นแหละ
ขับรถตู้มาเอาเด้ มื้อเช้าเมืองไซภูทอง
โอ้โห ขับรถตู้มาเอาโอ้โห
อีลอยก็ไปเฮียนเก่งอยู่เมืองไซภูทอง
รถบ่บุญเองบ่พาไป
รถอาจารย์บาง
ที่ 13
บางคำสว่าง
นั่นแหละ
รถตู้นะ
เดี๋ยวที่ 13
มันน่ะ
มีแต่รถตู้คันนี้
ซุมพี่น้องลูกเขยเฮาอยู่พุ้น
ตู้คันนี้ไป เอาไปกินไซภูทอง
พี่น้องบอกวันลูกเขยเฮาผู้อยู่คำสว่าง
พ่อใหญ่เพิ่นนั้นดังไฟต้มน้ำร้อนให้หลานชาย อันหลานเขยกอด <laughs> กอดขวดน้ำน่ะ ฉีดยาละไข้แน่
น่ะมันก็ส่วงดอก
แล้วเบิ่งได้จนสั่นบึ้มบึ้ม
กำลังมันสิไข้แฮง
มะนาวเลย
แบบเฮาไข้ดอก
แล้วผิดยามัน
ผิดยาขึ้นหูจ้างเลยได้ปะ
สั่นกับปรับเขาเลยได้เฮากัน
มันก็ออกฮ้อนหมดเลยไฟฟ้า
เออ
บ่อนหมออีร้อยไปหานั่น ขายแห้งแล้วใส่ซองเข็มเลยได้ ซองก้นเลยเราเฮ็ด บ้านนาดูนะ รายการไข้บ่ ไข้ดีมาก
โอ้ย ไปลงสีลงบ้านเศร้าเลย
เอาเฮ็ดแบบหมอเฮ็ดนี่แหละ ก่ายไว้ซื่อๆ แขนศอกก็เอาคุงสาดนะ
เมื่อข่อยเป็นไข้ก็แบบมักใส่อันนี้นะเป็น
ไคอยู่ยังได้กินข้าวลงไป คันบ่ขี้
เบิดแท้ว่าน้ำเกลือนี่
บ่ขี้บ่ฮากพามาไข้
ยกเอือกโลด
พู้นแหละ เอ้า อิหยังน่
ะ มันขึ้นได้เลยสอง
ฮะ อ้าว ลูกตะไคร่แล้วไปสั่นบักม่วงเลย โอ้
พ่อใหญ่ว่า
โห ป๊าด ทิ้งโท
หมอน้อยนะ มากินนะติขนม
มาให้ลุงกินหน่อยติลูก
กินคนเดียวอีก บ่ปันหมู่อีก
เอามาให้ลุงกินนำนะแม่ กล้าอยู่บ่ แก้มบ่องอยู่ได้ ใหญ่มางามได้ค่ะ แก้มบ่อง ตะกี้อยู่นำแม่ย่า ย่าตาย พ่อปู่ตายแล้ว แม่นายเอามาพี่น้อง ลูกสาวลาว ตะกี้อยู่นำดอง อยู่บ้านสะคึน ทางสุยพุ้น แล้วเฮาก็มาอยู่หว่างปีปลายนี่เฮ้ย ตะกี้อยู่นำเขาพุ้น
พ่อแม่ฝากเงินมาตลอด
พ่อแม่อยู่กรุงเทพฯ เขาฝากมาบ่ได้ให้ลูกเขาเจ้าหิวดอก <coughs> พุ้นแหละ มันถอดสโลมซะยังพุ้นแหละ อีหล่าก็ได้จั่งสิโทรบอกมันเลิกโฮงเฮียนก่อน บ่ได้โทรฮอดบอกกัน มีโทรบอกกันเจ๊ดำว่าให้ลงมาม่าข้าวให้แหน่เด้อว่ะ มาขึ้นเฮือนเขาแล้วมาหาบักหำเลยว่ะ มันเป็นไข้เป็นขี้เป็นฮาก
แล้วเฮาก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ
โอ้ย
ไข้ตะกี้มีแต่ฮาก
แล้วก็กินหมากม่วงหมากหยัง แล้วบัดนี้หมอบ่กินข้าว มันก็
ฟังเด้อ แม่สิบอก กินน่ะให้เฮ็ดสะอาด แมงวันหนึ่ง
บ่ได้ค่อยได้กินเลย
แมงวันหนึ่ง ยินบ่ ตอมน่ะมันพาเชื้อโรคมา กินน่ะให้สะอาด โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง เก็บบักม่วง สั่นบักม่วง บักม่วงไข่
มื้อวานนี่เจ็บแฮงขนาดท้อง
เจ็บบิดบ่
เออ มันเจ็บ มันจุกขึ้นมาบ่
อันนั้นแหละกระเพาะ เขาเอิ้นมันเจ็บจุกนะลูก มึงบ่กินยาน้ำกระเพาะลงน้ำ อันเป็นน้ำนะ ใบเย็นน้ำหรือว่าอันกากระต่ายบินนะ
ไปฮากออกแล้วก็เซา
เออ มันเจ็บจุกวุ้นขึ้นได้ดีนะ มันบ่เป็นเหิงกันซั่นแฮงสิเมื่อยแฮง เกลือแร่น่ะอย่าปะ
ขึ้นไปเทิงเฮือนแล้วก็ไข้
มันข้างเลย หยอดน้ำไผ
หยอดเขานั้น
เขาไปหยอดเขา
อันนี้เหมือนเขาอันนี้ฮะอยากให้
อืม
เนี่ยขึ้นไปไทยของเอียง เธอฉี่เอาบัว
ฮะทง
อ่ะ ยกขึ้นมันสุดแขนลูก เออแขนน่ะดอยลงดินนะลูก ถือเกิบถือเกิบอย่าไปปะตีนได้
มันบ่เกิน
เออเอา ดอยลงดินแขนน่ะเออ ยกขึ้นสุดแขนผู้ดาเอ้ยเออ ดอยลงดินแขนน่ะ สโลมน่ะยกขึ้นสูง
ได้บ่เห็ด
ๆอันน่ะดองเออ
อันนี้แล้วขอถามมาได้บ่ ได้บ่
เออ
ได้แล้วมาพี่เด้อ
เออ
เฮ็ดเพาะบ่
เฮาถามนะว่าเฮาอยู่บ่
บ่เป็นนั่นร้าน
เบิดแล้วพี่น้อง
โลกคน
ตอนนี้ก็2 โมง
เฮ้ยได้ว่า
เชื่อสายได้หรอก
เบิ่งฮะ
คนอยากเห็นอยู่
อยากแง่งต้องการ
โอ้ยมือน่ะกับหมอมาใส่สโลมให้อีดำ
คอยแกะ คอยได้แต่มัน
แต่แม่
แห้งได้คอยได้ เพราะมันเข็มมันก็คมเมี่ยนเข็มมัน
จับเข็ม
แกะมึงนะมึงนี่เขาจะมาแกะเข็มสุดท้ายเนี่ยดึงออกเลย เอาตัวเขามันเอาเมี่ยนจะบ่อนยานั่นตัวไผ่ตัวเขาอัดเข็ม
โอ้ยสำนั่นซักลายหั่นน่ะ
ให้เข้มใหญ่
ค่อยๆแกะตัวนั้นก็ตัวนี้มันใส่กัน มันมดสุดท้ายเขาจะคอยดึงออก เอาตัวเขาอันน้ำกันนะน้ำกันมันเซ็ตเหล่านะฮะมาแปะ มันจะมาแปะปากเข็มมันอัดเมียนเลย
เออ เบิ่งกันนะ
โจสิปลาขนมแล้วบัดนี้ไปเองนะ
เออโอ๊ย โลกคน
บีบบีบไว้
ให้กระดึงแหงเว้ย
มันก็ซักอันนี้เจ็บบ่
เออ
จะเลือดออก
ไอ้เมียนตัวมันติดเข็มมันคอยดึง
ถอดแล้ว
คอยออก เอาตัวนั้นมัน บีบไว้ ตัวนั้นมันน้ำกันนะ
ถอดออกมานั่น
อืม
หมอบ่อยู่หมอจำเป็นแล้ว
บีบใส่คม
อันนี้หมอหยังเขาเอิ้นน่ะ
เลย
ปิดปิดเนี่ยนะ
เออ พูดขึ้นบ่หรือพูดลงปิด
เสียบแต่นั้นมันไว้ใส่
เออ
เสียบ
เสียบแค่นั้นเมียนโอเคบาดนี้
หมด
จะบายบาดนี้ติ้งได้ทำไมบาดนี้
ลุกลุก
เออจะเพิ่งลุกก็ได้
ก็ได้ลูกก็นอน
ห้วย
เป็นหยัง
ลุกเบิ่ง
จังหน่อยก่อน
นอนจะเมื่อยเฉยบ่เป็นหยัง บ่มีตัวครึ่งแล้วบาด
หมดยา3เข็มกับสโลมทงหนึ่ง
โอ้ยลอยลอย
เป็นไงลอยบ่บัดนี้
เอานี่
พ่อเฒ่าก็มาเยี่ยมแล้วเด้เมื่อกี้
เออ
เอาเงินมาให้พู้นเบิดส่ำนั้นแล้ว
ซื้อแล้วกับขายยาสามเข็มกับ
อืม
เฮ้ย
สโลม
บ่ได้มีเข็มยางด้วยทางเฮาได้
ถือว่าแพงชุดยอดนี่แหละแท็กเอ้ย
เข็ มบักใหญ่ๆนี่
เข็มยางน่ะเขาใช้หลายเทื่อ
ยินบ่แท็ก
ใส่ให้อีดำมันเข็มยางมื้อนั่นน่ะ
ได้ยินบ่ยาบ่
นี่เข็มเหล็ก
แพงชุดยอดเลยแล้ว
ยิน
ปิดปิดดู
เงินก็มาให้มาเยี่ยมก็มาเยี่ยมเนาะบ่ยามันมาใกล้จักเทื่อได้เงินก็บ่
โอ้ย เว้น เบิดแล้วนั่นแหละลูก
ถามก็บ่ถาม